คำเตือน การซื้อขาย Binary Option และ CFDs มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังและไม่ใช้เงินที่คุณไม่สามารถสูญเสียได้ สวัสดีค่ะทุกคน ดิฉันมาสเตอร์โบจากโบ Academy Thailand วันนี้เราจะมาตอบคำถามที่หลายคนสงสัยกันค่ะ มีกลยุทธ์อะไรที่ช่วยให้เราทำกำไรได้แบบจุกๆ แต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น อย่าลืมกด subscribe และเปิดแจ้งเตือนนะคะ เทคนิคดีๆ รอคุณอยู่ค่ะ ลองนึกภาพเวลาคุณขับรถค่ะ ถ้าเราไม่รู้ว่าเส้นทางข้างหน้ามีทางโค้ง เราอาจจะขับพลาดได้ง่ายๆ แต่ถ้ารู้ล่วงหน้า เราก็เตรียมตัวเบรกและเลี้ยวได้ถูก การเทรดก็เหมือนกันค่ะ ถ้าเรามีแผนที่หรือกลยุทธ์ที่ดี เราก็จะพร้อมรับมือกับตลาดทุกสถานการณ์ค่ะ กลยุทธ์ที่ทำกำไรได้จุกๆ คืออะไร ถ้าคุณอยากได้กำไรแบบจุกๆ คุณต้องมี 3 สิ่งนี้ค่ะ 1. การวิเคราะห์แนวโน้มตลาด สมมติว่าคุณเห็นว่าราคาสินทรัพย์กำลังขึ้นต่อเนื่อง เหมือนรถที่กำลังขึ้นเนิน สิ่งที่คุณต้องทำคือ ไปตามกระแสไม่ใช่วิ่งสวนค่ะ 2. การใช้ indicator ช่วยตัดสินใจ เครื่องมือที่ฉันแนะนำคือ Bollinger Band Stochastic Donchian Channel ตัวอย่าง ถ้าราคาแตะเส้นบนของ Bollinger Band พร้อมกับ Stochastic อยู่ในโซน Overbought และอยู่ใกล้แนวต้าน นี่อาจเป็นจังหวะดีในการเข้าออเดอร์ลงค่ะ 3. การจัดการความเสี่ยง การตั้ง Stop Loss เหมือนคาดเข็มขัดนิรภัยค่ะ ถ้าคุณไม่มี ต่อให้กลยุทธ์ดีแค่ไหน พลาดครั้งเดียวก็อาจเสียหนักได้เลย กลยุทธ์มาติงเกลแบบปลอดภัย มาติงเกลคือ การเพิ่มขนาดเงินลงทุนเมื่อขาดทุน เพื่อดึงกำไรคืน แต่ต้องตั้งขอบเขตไว้นะคะ เช่น ไม่เพิ่มเกิน 3 เท่า และมี stop loss เสมอ 1. เริ่มต้นด้วยจำนวนเงินที่เหมาะสม เช่น เริ่มต้นที่ 1 ดอลลาร์ ถ้าผิดพลาดให้เพิ่มเป็น 2 ดอลลาร์ 2. ใช้มาติงเกลควบคู่กับ indicator ตัวอย่าง ถ้าใช้ Bollinger Band Donchian Channel และ Stochastic ต้องรอให้สัญญาณทั้งหมดสอดคล้องกันก่อนเข้าออเดอร์ 3. ตั้ง limit การใช้มาติงเกล แนะนำ ไม่ควรใช้เกิน 3 ไม้ ถ้าแพ้ติดกันให้หยุดเทรดทันที ใช้ Bull Signal ร่วมด้วย กำไรยิ่งจุก Bull Signal เป็นเครื่องมือที่ช่วยให้คุณเพิ่มความแม่นยำ ช่วยบอกแนวโน้มตลาดล่วงหน้า สนใจเรียนฟรี แบบมีเงื่อนไข พร้อมรับสิทธิพิเศษอื่น ๆ ฟรีอีกมากมายได้แล้ววันนี้ เริ่มต้นเส้นทางของคุณได้เลยค่ะ คำเตือน การซื้อขาย Binary Option และ CFDs มีความเสี่ยงสูง และอาจไม่เหมาะสำหรับนักลงทุนทุกคน โปรดลงทุนด้วยความระมัดระวังและไม่ใช้เงินที่คุณไม่สามารถสูญเสียได้